เฮ้ยมาว่ะ ต้องล้างไหมเนี่ย
ฮะ
ต้องล้างขบูไหมเนี่ย
ต้องล่างหรือมั้งแต่เสียงแบบนี้ก็เท่ดีนะ
เพราะว่าผมปรับไฟอีกนิดนึงไง ไฟแก่สุดเลยเนี่ย ตาทิ้งไว้ก่อนเนาะ รันก่อน
ไอ้พวกอย่างอื่นก็เอาใส่ไปในนู่นก็ได้รถกระบะ
ลองมาให้สตาร์ทดูแล้ว
ไปลงอยู่บ้านเลย
เอาอย่างนี้จะชื่นใจแหละ
เดี๋ยวตัน
ลงไหมล่ะ
ลองแบบนี้
ของมันไหมเนี่ย
ของมันนั่นแหละ
ถ้าบังมาดูรถด้วย
ดันเข้าไปนิดหนึ่ง
รถคนหนึ่งอ่ะ
นี่เลยดิฟเลยเลย
ตั้มนี่
เล็กลากกับรถอะไรเก่ากว่ากันวะ เล็กลากกับรถพอๆกันนะอยู่
ผมว่า ระหว่างเล็กลากกับรถนะผมว่าไอ้นั่นน่าจะเก่ากว่าไอ้กระเป๋าใส่เครื่องมือมันอ่ะ เออ
คนทำใช่ไหม
ใช่มันน่าจะเก่ากว่านะ
เบี้ยวหมดเลย
รถปี24เล็กนี่ก็จะประมาณใกล้ๆกันอ่ะ20
อันนี้ลากไปเส้นไหนนี่ ทางสี่แยกแสงลุงไง
ทางนั้นเลย ไปได้ทางเดียวเลย
เพราะว่าทาง
ไม่ต้องอ้อมไปสนามช่างนะเดี๋ยวเขาขอซื้อ
โค้ง
ไม่ได้เลยขี่ผ่านไม่ได้เลยใช่ไหม
เลโทเลโท แต่ก็ตรงเตงอะไร
รถอีกอันหนึ่ง
ของเหรอเจ้าของก็นั่งนี่ว่ะ
โอเคพี่ ไม่เคยลากด้วยผมอะ
หายไปแล้วบ่ซื้อแล้วบ่
ครับ
บาทเจ้าบาท
เลขกันครับ
ทิศทางเองทีนี้ เดี๋ยวนะเดี๋ยวผมกลับรถก่อน รถนี่มาอาจารย์ รถฝั่งนี้ดีกว่าได้กลับรถก่อน เจ้าถิ่นนั่นนี่
โอ้
ใช่ก็คิดว่ารู้เนาะ
อะไรนี่ไหนบอก ว่าเป็นเจ้าของเคหะ
ไม่ใช่ก็คิดว่ารู้เนาะที่มูจะมองไอ้นี่ว่ามุม
ไม่ใช่แล้วดิ โอ้
บอกอาจารย์ผมไม่รู้ทางนะบอกด้วยนะเผลอแป๊บเดียวบีบสิวเฉย
จ นพี่ถามอยู่ว่าเขาไปไหนกัน
เออพี่ถามอยู่ว่ามันออกได้ไหมทางนี้อ่ะ
ไม่ได้
ใครพามานะ
อย่าเจ้าของเคหะ
มันจะบีบสิวเว้ยเจ้าของแค่เว้ย
ก็คิดแค่นี้เนาะคิดว่า
มืออะไรวะ
มันกลับไม่ได้เหรอพี่ถอยได้เลยไหมล่ะถอยมันกระยันไปเลยนะ
จำได้เนาะ เดี๋ยวเข้าไปก่อน
ลุกเลยได้เข็น มันจะบีบสิวเว้ยเมื่อกี้เว้ยบอกอาจารย์บอกก่อนเลย
ผมคิดว่ารู้ทางเนาะ
อาจารย์ผมไม่รู้จะทางนะนี่
โอเคนี่เองเว้ย
ไปทางไหนวะ บีบสิวเฉย พอตะเลิดเพื่อบอกว่าไปทางนี้วะโอ้
แต่พี่เห็นเขาทำสีเหลืองสวยมากเลย
สีเหลือง
ที่พี่นั่นแกเปิดให้ดูเลย
เหลือง
แต่งแนวนั่นเขาเรียกแนวไหนหรอสีเหลืองอ่ะแต่พี่ว่าแต่งแนวสีเหลืองอะสวย
แนวแบบเรโท
เลโทเลย
ซิ่งๆหน่อยแต่ไม่กล้าด้วย
อ่า
แบบ ล่อนิดนึง ใส่หน้าลิ้นหน้านะ แต่ผมกำลังคิดอยู่ว่าตากลมกับตาเหลี่ยม แต่ผมชอบตากลมไง ว่าจะใส่ไงดี มันมีอะไรแบบเปลี่ยนกันได้เลยพี่
ครับก็ตอนนี้ก็ มัน accident ควันออกนะฮะ เราก็ สันนิษฐานว่านะครับ น้ำมันเครื่องเนี่ยมันขึ้นมากับหัวเทียน จะลองถอดดูวาล์วซีลหมดวาล์วมันจะรั่วไหมหรือว่า แหวนจะห่างหรือลูกสูบจะหลวมเดี๋ยวเรามาลื้อกันดูนะครับ ว่าเป็นไงเครื่องตัวนี้เป็นเครื่อง 4K Toyota 4K นะครับที่เขาไปใส่เรือใส่อะไรกัน ตัวนี้เลย
ทำซิ่งเนาะทำซิ่งเรือซิ่งส่วนใหญ่
ใช่เป็นเรือซิ่ง ก็ เครื่องตัวนี้มันก็เป็น เหมือนกับ เขายกออกอะ แล้วก็เปลี่ยนใส่
อืม
4AG เนาะ
อืม
ส่วนตัวเนี้ยเขาเอาไปใส่เรือกันเป็นเครื่องซิ่งสำหรับเรือที่ว่า เรือเด็กอะ
เออ
เขาเรียกว่าอะไรวะพวกสองตอนพวกอะไรพวกเนี้ย
เรือหางยาว
ที่เขาจะใส่เครื่องรถยนต์กันนะครับ ก็เป็นเครื่องตัวนี้ เดี๋ยวเว็บเบอร์เดี๋ยวเขาว่ากันเนาะเดี๋ยว
อืม
เราเอาใครมาติดก่อนนะ
เออ
รับเครื่องดูน้ำมันก่อนนั่นแหละ เศษเยอะอยู่นะ
ได้อยู่สะอาดอยู่
เหมือนน้ำมันมันบูดข้างในอ่ะ
มันบูดจอดนานไง
มันเก่านานแล้ว
ชอบ ได้ขี่รถ
นะครับวันนี้ปะผุ <laughs> เยอะเหลือเกินครับ ก็เป็นประตูเนาะ ของ K70
อืม
มัน
เสียงมาแต่ไกลเลยเฮ้ยเดี๋ยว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 
หันไปดูหันไปดู
เดี๋ยวเดี๋ยว มาแต่ไกลเลยนะ ชอบเองไอ้โบ๊ท
กระแพงอันเล็กน้ำโป้เนี่ยอันใหญ่ โอ้
ต่อไปมึงต้องบอกมันว่า
น้ำโป้
เอาน้ำโป้มาใส่น็อตด้วย
น้ำโป้ใส่น็อตด้วย
ถังน้ำหมาก
ภาษาเหนือวันละคำนะครับวันนี้
ถังน้ำหมาก
นอกจากจักกิ้มกับจิ้งจกแล้วก็ยังมีน้ำโป้นะ จะรั่วจริงๆอ่ะ
มันกรอบ
ดูอ่ะซีนแบบว่ามันน่าแบบจะจอดนานอ่ะแล้วแม่ง มันไม่ได้สตาร์ทไม่ได้เลย น่าจอดนาน เอาสรุปเลยเดี๋ยวเราก็จะรื้อฝาดีกว่ารื้อฝามาเปลี่ยนซีลหมวกวาล์วแล้วก็บดวาล์วด้วย ดูจากสภาพแล้วดำปีเลย ไม่น่ารอดนะครับ เดี๋ยวเราก็จะ ล้างพวกคอยดงไอดีพวก header พวกอะไรด้วย พร้อมกันเลยทีเดียว
คราบเขม่าดำๆต่างๆเนาะ
มัน ล้างมันสักหน่อยเฮ้ย <laughs> สภาพแหม
นี่มา
เคอะไรเนี่ย
สีโป้เองเกือบ2 กิโลสีโป้อะ นี่ก็ซ่อมประตูนะ มันตกข้างหนึ่งเราก็ทำการ ปะซ่อมใหม่นะ
ไหนดู
เดี๋ยวเหลือเก็บข้างในอีกหน่อยนึง
แต่ผุเยอะเนาะ
ใช่
แต่ช่วงล่างดี
ผูประตูบานเดียว ทั้งคันเนี่ยผูประตูบาน
แต่ผุเยอะไปหน่อยปิดไม่อยู่เลย
ใช่เดี๋ยวลองปิดให้ดู โอเค ดีนะ
ทำโปรเจกต์เป็นรถอะไรเนี่ย
รถดิฟ
รถดิฟเลย
รถดิฟ
รถดิฟ